สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับว่าถ้าปัจจุบันเนี่ยนะครับเราอยู่ในจุดที่รู้สึกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วนะครับเราจะเริ่มต้นหาเงินออนไลน์เนี่ยนะครับทำยังไงดีเริ่มต้นจากศูนย์เริ่มต้นจากติดลบนะครับเริ่มต้นจากไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะครับทำยังไงดีวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแชร์ประสบการณ์ของผมเองนะครับเผื่อเพื่อนๆจะนำไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตัวผมเองเนี่ยตอนเริ่มต้นนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับไอ้คำว่าไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันพูดได้หลายอย่าง บางคนมีแค่ครึ่งตัวแต่ว่าก็พยายามกระเสือกกระสนหาเงินจนได้นะครับบางคนเนี่ยขยับได้แต่หัวนะครับเขาก็พยายามทำหาเงินนะครับวาดรูปอะไรก็ว่าไปออนไลน์นะครับก็ทำจนได้นะครับแต่เราเนี่ยใครที่มีครบ32เนี่ยนะครับก็ถือว่าโชคดีส่วนหนึ่งละนะครับมีสมองนะครับมีร่างกายที่แข็งแรงก็โอเคแล้วนะครับก็ถือว่าเราก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ตัวผมเองก็สมัยตอนที่เริ่มต้นเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะครับห้องนะครับอยู่คอนโดเล็กๆแล้วก็โดนธนาคารมายึดนะครับก็ไม่รู้ว่าเจ้าของคนใหม่เมื่อไหร่เขาจะมาไล่ที่อะไรอย่างนี้นะครับก็อยู่ด้วยความหวาดหวั่นเงินใช้เนี่ยนะครับเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยจะมีนะครับพยายามครับทำงานเสริมทำงานพิเศษนะครับจนผ่านจุดนั้นมาได้เนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ฟังคือเมื่อก่อนเนี่ยก็ชอบนะครับชอบอ้างว่า เนี่ยคนนั้นเขาทำได้เพราะว่าเขารวยคนนั้นเขาทำได้เพราะว่าที่บ้านมีเงินคือสารพัดจะหาข้ออ้างมาเลยแต่พอมันเริ่มมีสติมาคิดได้นะครับว่า อ้างไปมันก็เท่านั้นนะครับโทษสิ่งภายนอกมันก็เท่านั้นแต่ชีวิตเรามันก็อยู่ที่เดิมนะครับเราจะไปหวังว่าเงินทองมันจะหล่นจากฟ้ามาช่วยเราเนี่ยนะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับเราก็ต้องสู้เองทำเองนะครับถ้าเราไม่สู้ใครจะมาช่วยเรานะครับก็คิดได้อย่างนี้เนี่ยก็เลยเป็นตาม step นะครับมี step อะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาแนะนำกันนะครับ ข้อ1ก็คือนะครับตั้งเป้าหมายนะครับพอเริ่มมีสติคิดได้ว่าเราทนอยู่กับปัจจุบันไม่ไหวนะครับเราจะเริ่มต้นหาเงินนะครับให้ชีวิตของเรามันดีขึ้นเนี่ยมันทำยังไงบ้างนะครับคือถ้าเราไม่ได้ตั้งเป้าหมายเนี่ยนะครับเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะไปไหนดังนั้นเนี่ยเราต้องชี้เป้าไว้ก่อนว่าเราจะไปไหนนะครับซึ่งความคิดในการตั้งเป้าหมายเนี่ยผมได้มาจากหนังสือเรื่อง The Secret นะครับ The Secret ของ Rhonda Byrne นะครับเขาก็ให้จินตนาการนะครับว่าเราอยากจะได้สภาพนะครับแวดล้อมความสุขนะครับจินตนาการซิว่าความสุขเนี่ยที่เราอยากจะได้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับนึกถึงภาพอนาคตนึกถึงสิ่งนั้นให้เหมือนว่ามันอยู่กับเราจริงๆนะครับผมก็ได้ไอ้แบบนี้มาตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกนะครับหนังสือ The Secret เนี่ยนะครับผมก็จินตนาการนะครับว่าผมจะต้องมีอย่างงู้นนี้อย่างนั้นนะครับบังเอิญนะครับก็ไปอ่านหนังสือของทันตแพทย์สมสุจีรานะครับเรื่องของวิทยาศาสตร์เรื่องของธรรมะอะไรอย่างนี้นะครับมันเหมือนกับมาแมทชิ่งกันว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยนะครับมันจะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาหาเราซึ่งมันก็ได้ผลจริงๆนะครับเนี่ยผ่านไปเนี่ย10 ปีแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมเป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่ผมคิดไว้แล้วในอดีตนั่นเองนะครับว่าผมอยากจะมีบ้านอย่างนี้นะครับผมอยากจะอยู่สภาพแวดล้อมแบบนี้นะมันเป็นเรื่องจริงจริงๆนะครับอันนี้ใครที่เริ่มต้นแล้วก็ ยังไม่ตั้งเป้าหมายเนี่ยลองตั้งเป้าหมายดู ลองจินตนาการอยู่นะครับลองคิดถึงว่าเวลาเราไปถึงจุดนั้นเนี่ยเราจะมีความสุขยังไงนะครับเราจะมีรถเราจะมีบ้านเราจะมีเงินทองใช้สอยยังไงนะครับเนี่ยมันเป็นเหมือนการตั้งเป้าหมายในจิตใจนะครับลึกๆแล้วว่าเราจะต้องทำให้ได้นะความสุขที่ได้เนี่ยมันจะมีความสุขเหลือเกินนะครับทำแบบนี้นะครับได้ผลผมลองทำดูละ work นะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยผมก็คิดไว้นะถ้ามีเงินสักเดือนละ 50,000 เนาะรายได้เดือนละ 50,000 เนี่ยผมมีความสุขละผมพอละชีวิตนี้นะครับแต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยนะครับโหมันไปไกลกว่านั้นเยอะเลยก็คือ 6 7 8 หลักนี้เลยนะครับทำให้นะครับการตั้งเป้าหมายเนี่ยผมบอกเลยว่าตั้งไว้สูงๆหน่อยก็ดีนะครับเพราะว่าตั้งน้อยเนี่ยนะครับมันสัมพันธ์กันกับเรื่องของความพยายามด้วยเหมือนกันถ้าเราตั้งเป้าหมายแบบน้อยเกินไปเนี่ยนะครับเราก็จะไม่พยายามแต่ว่าถ้าเราตั้งเป้าหมายไว้เวอร์เกินอย่างเงี้ยนะครับเวลาถ้าเราจะทำเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันสุดคือมันต้องสมมาตรกันนะครับระหว่างไอ้เป้าหมายกับความพยายามนะครับถ้าเราตั้งไว้สูงเหลือเกินแต่ความพยายามเราแบบนิดเดียวเนี่ยนะครับอันนี้มันก็ไม่ work คืออย่างเช่นเราคิดไว้ว่าเราจะทำไม่ได้เนี่ยนะครับเราก็ต้องวางแผนไว้เลยว่าเราจะทำยังไงนะครับ1วันเราจะทำอะไร1เดือนเราจะทำอะไร1ปีเราจะทำอะไรเราก็ต้องวางแผนคิดไว้งี้เลยนะครับสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันคือการฝืนแรงต้านครับสังคมมันมาอย่างนี้ใช่ไหมครับเราจะต้านนะครับเราจะเป็นคนส่วนน้อยที่มีเงินมีทองนะครับทำให้เราจะต้องฝืนจากสิ่งที่ความคุ้นเคยเคยชินนะครับมันก็เลยจะต้องเป็นอะไรที่ท้าทายนะครับแล้วก็ไม่ง่ายถ้าง่ายเนี่ยมันก็ไม่ใช่ละนะครับเพราะว่าถ้าง่ายเนี่ยใครๆทำมันก็ได้แต่ถ้าอะไรมันยากๆปัญหามันเยอะๆเนี่ยก็แสดงว่าสิ่งนี้เนี่ยนะครับมันคุ้มค่าแน่นอนนะครับหนึ่งนะครับก็คือตั้งเป้าหมายนะครับพอตั้งเป้าหมายเสร็จปุ๊บนะครับสองก็คือหาวิธีการนะครับ หาวิธีการว่าอะในเมื่อเราอยากจะมีเงินเท่านี้เราอยากจะมีบ้านอย่างนี้เราจะมีชีวิตอย่างนี้นะครับแล้ววิธีการเนี่ยเราทำยังไงนะครับวิธีการก็คือเราก็ต้องไปหาความรู้นะครับเหมือนคนที่เขาบอกว่ามีเงิน1ล้านลงทุนอะไรดีนะครับเขาก็มักจะบอกว่าคุณก็ต้องไปหาความรู้ก่อนสิถ้าคุณไม่มีความรู้เนี่ยเงินที่คุณมีมันก็จะหมดไปอย่างรวดเร็วเหมือนคนที่ถูกหวยอ่ะถูกหวยรางวัลใหญ่นะครับ10ล้าน30ล้านนะครับผ่านไปไม่กี่ปีเงินหมดเป็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าทัศนคติความคิดนะครับเขายังเป็นคนจนอยู่เขายังไม่ได้ปรับตัวเองให้เป็นคิดแบบคนรวยนะครับดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะไปทำอะไรเนี่ยเราต้องหาความรู้ก่อนตอนที่ผมไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะครับผมก็ไปหาความรู้ด้วยการที่ผมไปยืนอ่านหนังสือในร้านฟรีๆนะครับผมไปอ่านที่ดวงกมลซีคอนสแควร์นะครับสมัยก่อนดวงกมลเนี่ยนะครับตรงอยู่ชั้น2นะครับผมไปยืนอ่านทั้งวันเลยนะครับผมชอบเรื่องไหนผมอ่านหมดเลยนะครับผมก็ยืนอ่านอ่านอ่านนะครับผมก็ได้ความรู้ได้ความคิดนะครับมันมีวิธีการหาเงินยังไงบ้างมันมีความรู้มันมีเรื่องไหนที่ผมสนใจเนี่ยผมก็อ่านเราก็จะมองเห็นภาพรวมภาพกว้างนะครับถ้าเราอยู่แต่ในบ้านเราก็จะไม่รู้เรื่องของโลกภายนอกแต่พอเราไปออกไปดู ทั่วประเทศนะครับ ทั่วจังหวัดนะครับ ทุกจังหวัดทั่วต่างประเทศเนี่ยเราไปเที่ยวมาเนี่ยมันเปิดหูเปิดตานะครับ อ่านหนังสือมันก็เหมือนกัน อ่านหนังสือแล้วมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะโลกมันเป็นอย่างนี้นะ ธุรกิจมันมีอะไรบ้างนะ อย่างเช่น เก็บขยะเอามาขายเนี่ยผมก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อเนี่ยวงพาณิชย์เขาทำขยะนะครับเอาเก็บขยะพวกนี้เนี่ยมารีไซเคิลขายนะมันได้เงินนะ ผมก็จะรู้ละเพิ่มเติมนะครับวิธีหาเงินแบบนี้นะทำงี้นะครับ ซึ่งหนังสือเนี่ยเป็นเหมือนกับอาวุธนะครับ ติดอาวุธทางความคิดเนี่ยโคตรสำคัญนะครับ และหนังสือประเภทไหนที่เราควรจะเริ่มอ่านนะครับ ตอนที่เราไม่มีอะไรเลยเนี่ยจุดด้อยอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของทัศนคติความคิด mindset เนี่ยมันแย่มากๆ สังเกตง่ายๆก็คือมักจะชอบโทษคนอื่น มักจะชอบผัดวันประกันพรุ่ง นิสัยพวกนี้เนี่ยมันเป็นขยะ ซึ่งมันอยู่ในจิตใจเรา เราต้องแก้เรื่อง mindset ก่อน เมื่อก่อนเนี่ยผมอ่านประวัติของคุณบัณฑิตอึ้งรังสีอย่างเงี้ยผมชอบนะครับ ของคุณตันภาสกรนทีเนี่ยผมอ่านแล้วฮึกเหิมมีกำลังใจว่าจากติดลบเนี่ยเขาพลิกชีวิตขึ้นมาได้ยังไงเขามีความคิดยังไงนะครับ อ่านชีวประวัตินะครับคนที่สำเร็จเยอะๆ เราจะได้จับจุดนะครับ เราจะได้รู้ว่า shortcut เนี่ยนะครับชีวิตของแต่ละคนเนี่ยมันก็มีขึ้นมีลงนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วก็สำเร็จทันทีมันต้องเจอความล้มเหลวเยอะมาก จะทำให้เราเนี่ยคิดได้ว่าเราก็ล้มเหลวไม่ได้เท่าเขาเลยเนาะทำไมเรายังไม่สู้นะครับ อันแรกก็คือหนังสือพวกทัศนคติความคิดนะครับชีวิตคนอื่นเนี่ยไปอ่านเลยมันเป็น shortcut นะครับ หนังสือประเภทที่ 2 ที่อยากจะให้อ่านก็คือพวกธุรกิจนะครับ ความคิดนะครับ เราลองไปดูว่าเศรษฐศาสตร์นะครับ การตลาดนะครับ ธุรกิจนะครับมันมีอะไรบ้างเราลองไปอ่านดู อ่านเยอะๆเลย แล้วก็ลองดูว่าเราชอบอะไร พอเรารู้แล้วว่าเราชอบอะไรเนี่ย เราถึงจะไปโฟกัสสิ่งนั้นนะครับ ซึ่งก็คือข้อ3นะครับ เจาะลึกไปทีละอันเลยนะครับ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยผมอ่านมาหลายอย่างแล้ว สุดท้ายนั้นเนี่ยผมก็มาสะดุดกับหนังสือนะครับที่สอนหาเงินออนไลน์ก็คือ Internet Marketing นั่นเองนะครับ ซึ่งหนังสือที่เป็นการเปิดโลกของผมก็คือ Google Make Me Rich นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นการสอนนะครับทำ Affiliate นะครับ ก็ทำให้ชีวิตเนี่ยผมเปลี่ยนไปทันทีนะครับ จะเห็นได้ว่าการอ่านหนังสือเนี่ยนะครับมันได้ประโยชน์มากๆ แต่ก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าไปอ่านฟรีเนี่ยนะครับก็คือตอนที่เราไม่มีจริงๆเนี่ยเราก็ไปอ่านฟรี แต่ว่าพอเรามีเงินแล้วเนี่ยนะครับก็ไปซื้อนะครับไอ้พวกโหลดเถื่อนก็อย่าไปทำเลยนะครับ ไปซื้อหนังสือจริงๆอ่ะมาอ่านเลยนะครับพอเรามีทุนมีเงินแล้วนะครับ เราอย่าไปเสียดายความรู้นะครับ พวกนี้เนี่ยทุ่มไม่อั้นสำหรับการที่เราหาความรู้เนี่ยดีมากๆนะครับ ข้อที่ 3 ก็คือลงมือทำทันทีอย่าผัดวันประกันพรุ่งนะครับ ตอนที่ผมรู้นะครับเรื่องของการหาเงินออนไลน์เนี่ยครับมันทำได้จริงๆนะเนี่ยผมก็เริ่มทำทันทีเลยนะครับ แต่นะครับไอคนที่เพิ่งเปลี่ยนจากคนที่คุ้นเคยกับชีวิตแบบเดิมๆแล้วพยายามจะทานแรงต้านขึ้นมาเนี่ยนะครับมันมีอะไรที่ขัดขวางเยอะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองนิสัยของตัวเราเองนะครับหรือว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมเพื่อนฝูงเราเนี่ยนะครับทุกสิ่งเนี่ยล้วนเป็นแรงต้านทั้งสิ้นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราเริ่มรู้สึกว่ามันมีแรงต้านมีอุปสรรคเยอะแค่ไหนเนี่ยให้เรากลับไปดูข้อที่1นะครับว่าเป้าหมายของเราเนี่ยมันคืออะไร แล้วความรู้สึกมีความสุขในสิ่งที่เราจะได้ในเป้าหมายเนี่ยนะครับมันมีความสุขแค่ไหนเรานึกตรงนั้นให้ได้นะครับเรานึกไว้ก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยมันแย่มากๆสิ่งที่เราต้องการคืออนาคตเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับแล้วเราก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับทำข้อ3ได้ก็คือฝืนแรงต้านนั้นได้นะครับไอการที่เราเซตเป้าหมายได้ชัดเจนเนี่ยมันก็จะทำให้เราไม่ผัดวันประกันพรุ่งนะครับคิดปุ๊บทำปั๊บนะครับอ่านหนังสือมาเขาบอกว่าทำอย่างนี้นะครับเราก็ลงมือทำเลยทันทีนะครับสำหรับใครที่ไม่สามารถทานแรงต้านนะครับแรงต้านที่ผมบอกเนี่ยก็คืออุปสรรคทั้งหลายที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยนะครับก็มี concept นะครับผมมี concept ในการแก้ปัญหาเนี่ยมีดังนี้ครับก็คือข้อ1นะครับคิดถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับว่ามันทุกข์ทรมานแค่ไหนเจออะไรที่มันคับข้องใจเนี่ยเห็นให้มันชัดๆว่าเนี่ยคือความทุกข์นะครับคือเราไม่ต้องไปจมกับมันว่ามันเนี่ยมันเป็นความทุกข์นะเราไม่ต้องไปจมกับมันแต่ให้เราใช้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นแรงฮึดขึ้นมาเราจะเอาชนะคำด่านั้นให้ได้นะครับนี่คือความทุกข์ปัจจุบันนะครับข้อ2ก็คือเป้าหมายนะครับเป้าหมายเนี่ยชัดเจนนะครับนี่คือความสุขที่เราต้องการในอนาคตเราจะต้องทำไปถึงตรงนั้นให้ได้ ข้อที่3นะครับก็คือเขียนมันออกมาว่าในเมื่อเรารังเกียจความทุกข์เราอยากจะมีอนาคตที่ดีแล้วในแต่ละวันเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างในแต่ละเดือนเราจะไปถึงเป้าหมายยังไงสิ้นปีนี้เนี่ยเราจะทำอะไรให้สำเร็จได้บ้างทำออกมาเขียนเป็นออกมาแล้วในแต่ละวันเนี่ยเราติ๊กเลยว่าเราทำอะไรสำเร็จไปบ้างเขียนออกมานะครับการที่เราเขียนเนี่ยจะเป็นการบอกตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องทำนะนี่คือสิ่งที่เราต้องทำทำสิ่งสำคัญเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยนะครับอะไรที่ไม่สำคัญเนี่ยเราตัดออกอะไรที่ไม่สำคัญบ้างติดโซเชียลติดเกมนะครับตอนเริ่มต้นเนี่ยลำบากไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาสบายทีหลังนะครับถ้าสบายวันนี้ก็สบายวันนี้เลยก็ใช่นะครับแต่ว่าถ้าอยากจะสบายตลอดไปเนี่ยก็ต้องหัดลำบากตั้งแต่วันนี้นะครับไม่งั้นเนี่ยนะครับเราก็จะลำบากไปตลอดชีวิตนะครับก็เลือกเอาว่าจะไปทางไหนสุดท้ายนะครับก็พยายามทำสิ่งพวกนี้เนี่ยให้มันเป็นอัตโนมัติทำให้มันคุ้นเคยคุ้นชินแล้วมันจะกล่อมเกลานิสัยของเราเนี่ยให้เป็นคนใหม่ที่เปลี่ยนไปจากคนเมื่อวานนะครับข้อที่4นะครับแล้วถ้าเราไม่มีอะไรเลยล่ะเราจะทำยังไงดีนะครับ ผมเองตอนเริ่มต้นเนี่ยผมก็ไม่มีอะไรเลยนะครับคอมสักตัวก็ยังไม่มีนะมือถือยังเป็นแบบคือมือถือเน่าๆสักอันนึงอะครับ ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับก็ถือว่าแย่ก็ไปรับจ้างนะครับอย่างผมเนี่ยเคยไปรับจ้างแบบล้างจานนะไปคอยช่วยคนสอนพิเศษอะไรเงี้ยนะครับก็ไปเป็นเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยนะครับรับเงินชั่วโมงละ33บาทเนี่ยน้อยแค่ไหนชั่วโมงละ33บาทนะครับทำวันละ3ชั่วโมงได้วันละ90กว่าบาทเนี่ยนะครับดูสิครับหรือว่าไปขายของที่ตลาดนัดสวนจตุจักรเนี่ยได้ค่าแรงวันละ 300-400 นะครับอาทิตย์นึงเนี่ยทำ3วันนะครับก็เป็นรายได้เสริมนะครับมีอะไรที่เราสามารถไปทำได้เนี่ยทำไปเลยนะครับไปรับจ้างอะไรเนี่ยก็ไปทำเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าเพื่อนจะว่าอย่างงู้นเพื่อนจะว่าอย่างนี้นะครับเราเอาตัวเองให้รอดก่อนนะครับก่อนที่จะไปสนใจคนอื่นนะครับเราเอาตัวเองให้รอดก่อนนะครับพอผมเริ่มเก็บเงินนะครับเริ่มมีเงินแล้วเนี่ยผมก็เอาไปซื้อคอมพิวเตอร์เลยซื้อคอมพิวเตอร์เอามาทำเลยนะครับผมตั้งใจจะหาเงินออนไลน์ใช่ไหมครับงานแรกที่ผมทำก็คือเปิดอีเมลอ่านเปิดอีเมลแล้วได้ตังค์นะครับ 0.001 เซนอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าคลิก banner นะครับดูวิดีโอแล้วได้เงินนะครับ ซึ่งพวกนี้บอกเลยว่าเป็นการหลอกลวงทั้งสิ้นนะครับ เป็น scam ทั้งสิ้นนะครับ ใครที่มาดูถึงตอนนี้เนี่ยก็อย่าไปทำนะครับ มันหลอกลวงทั้งสิ้นนะครับดังนั้นเนี่ยพอผมพบแล้วว่ามันหลอกลวงเนี่ยผมก็เลยไปหาอย่างอื่นทำนะครับ ก็คือทำ eBay นะครับ ซึ่งนะครับเขาก็บอกว่าให้ไปเอาของที่สวนจตุจักรเนี่ยมาขายนะครับ ก็ทดลองทำไปทำมารู้สึกว่าไม่ work เลยนะครับ ไม่สนุกกับมันเลยนะครับ จนไปเจอหนังสือที่ผมบอกว่าทำ affiliate เนี่ยนะครับ ก็เป็นจุดเปลี่ยนโดยแท้จริงนะครับ เราทำปุ๊บเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะ work ทันที ลองทำไปตั้งหลายอย่างครับ จนมาเจอว่าทำ affiliate นะครับ ยิง Google Ad นะครับทำ affiliate กับ cj.com เนี่ยมันได้ตังค์นะครับ ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำมา แต่ทำปุ๊บมันไม่ได้เงินปั๊บนะครับทำเป็นปีเนี่ยนะครับประมาณ 2-3 ปีเนี่ยกว่าจะได้เรื่องนะครับ ผมไปซื้อหนังสือ Dreamweaver เนี่ยมานั่งเขียนโค้ดนะครับทำเว็บไซต์เนี่ย1เดือนนะครับกว่าจะได้มา 1 เว็บไซต์ขายของใน clickbank.com นะครับถามว่าเป็นไงบ้างก็คือเจ๊งนั่นเองนะครับ เจ๊งเลย เพราะว่าไม่รู้ว่าจะยิงโฆษณานะครับจาก Google Ad มาแล้วมันไม่ work นะครับทำ SEO ไม่เป็นนะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าอ่ะงั้นก็ไปซื้อหนังสือนะครับเรียนทำ SEO นะครับไปเข้าคอร์สสัมมนานะครับทำ Google Ad นะครับก็ไปลงเรียนมาเนี่ยนะครับก็เป็น step เลยก็คือเหมือนคนจะทำ YouTube อะนะครับมีมือถือนะครับก็ทำให้มันได้นะหรือว่าตอนนี้ไม่มีอะไรเลย ก็ไปรับจ้างนะครับเป็นฟรีแลนซ์ไปขับ Grab ไปเป็นแอดมินเป็นแชทนะครับไปรับหิ้วของนะครับมันมีงานเยอะแยะไปหมดเลย อยู่ที่ว่าเราเลือกหรือเปล่า ถ้าเราเลือกงานเนี่ยมันไม่ได้เรื่องหรอกครับ ตอนที่เราไม่มีอะไรเลยเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปเลือกงานครับ ก็คือทำไปก่อน ให้มันได้กระแสเงินสดเข้ามาก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอเราเริ่มมีเงินเนี่ยเราค่อยมาทำสิ่งเราชอบทีหลังก็ได้นะครับ แต่ตอนแรกต้องฝืนไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ทำตาม step นี้เลยนะครับ พอเริ่มมีเงินนะครับ ก็ลองไปโฟกัสว่าเราจะหาออนไลน์จากทางด้านไหน เราจะทำธุรกิจไหนดีนะครับ ก็จากการที่เราไปหาความรู้หาหนังสือมาอ่านนะครับ แล้วก็เริ่มลงมือทำทีนิดทีนิดทีนิดนะครับ เจออุปสรรคอะไรก็แก้ปัญหาไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ ข้อที่5คือนะครับไปหาสังคม ไปหากลุ่มไปหาสังคมนะครับเพื่อที่จะได้ช่วยเกื้อหนุนกันและกันนะครับทำคนเดียวไม่ work ผมบอกเลยนะครับ แล้ววิธีการที่จะไปหาคนกลุ่มที่คิดเหมือนเราเนี่ยทำยังไงดี ก็คือ1นะครับไปสัมมนาเนี่ยเราก็จะเจอคนนะครับเจอคนที่เป็นประเภทเดียวกับเรา เข้าเว็บบอร์ดเนี่ยเราก็จะเจอคนประเภทเดียวกับเรานะครับเข้า Facebook Group นะครับเราก็จะเจอคนประเภทเดียวกับเรา เวลาเราไปอยู่ในกลุ่มคนที่มีรายได้หลักแสนหลักล้านเนี่ยนะครับความคิดการกระทำเนี่ยแตกต่างกันช่วยเหลือกันนะครับเราต้องหากลุ่มให้ดีๆด้วยนะครับดูว่ากลุ่มไหนเนี่ยถูกจริตเรานะครับซึ่งพอเราไปเจอกลุ่มที่ใช่แล้วเนี่ยมันจะช่วยสนับสนุนกันนะครับจะมีการแชร์การให้ความรู้นะครับการพูดคุยแบ่งปันกันนะครับเกื้อหนุนกันเนี่ยนะครับสำคัญมากๆเลยผมทำตัวคนเดียวมาเนี่ยผมรู้เลยว่ามันเหนื่อยนะครับเพราะว่าเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยนะครับไม่รู้จะไปให้ใครช่วยดีนะครับก็เลยไป Google บ้างไปเข้าไปบอร์ดบ้างนะครับแต่มันจะดีที่สุดเลยก็คือเราเข้าหาผู้รู้ผู้ที่เขามีประสบการณ์แล้วเนี่ยนะครับเขามาคอยชี้นำเนี่ยจะดีมากนะครับผมถึงยินดีที่จะจ่ายเงินซื้อคอร์สแพงๆนะครับยินดีที่จะได้คุยกับคนที่เขาเก่งๆนะครับเพราะว่ามันจะเป็นช่วยลัดขั้นตอนได้มากเลยนะครับข้อ6นะครับต่อไปก็คือเราก็ต้องมีวินัยด้วยนะครับ มีวินัยทำสม่ำเสมอนะครับถ้าเราทำเป็นประจำจนมันเป็นอัตโนมัติแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นนิสัยของเรานั่นเองนะครับพอทำเป็นนิสัยแล้วนะครับไม่ว่าเราจะเบื่อเราจะท้อนะครับเราก็จะทำเราหมดกำลังใจได้ถูกต้องครับเราทุกคนเนี่ยก็คือมันก็จะมีท้อบ้างมีวันที่แย่บ้างอะไรบ้างนะครับมันมีอยู่แล้วแต่ว่าไอสิ่งที่เรามีเป็นวินัยเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเขียนเป้าหมายเอาไว้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยยึดอยู่กับสิ่งนั้นแล้วก็ลงมือทำวันที่เราท้อเราก็ทำวันที่เรามีกำลังใจมากเราก็ทำยังไงเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผมรับรองเลยว่ามันจะดีขึ้นแน่นอนขนาดผมอะทำมาเป็น10ปีเนี่ยมันถึงจะ work เนี่ยนะครับมีใครรอได้นานกว่าผมบ้างนะครับบางคนเขาทำเป็น50นะครับ60ปีนะผู้พันเซนเดอร์เนี่ยแก่มากแล้วยังสามารถทำ KFC นะครับจนเป็นแฟรนไชส์แล้วเรานะครับถ้าเราอายุไม่มากเนี่ยนะครับเราลงมือทำครับแล้วก็สู้กับมันทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือประสบการณ์ของผมเองนะครับที่ตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับก็ไปหางานเสริมงานประจำทำเก็บเงินนะครับหาความรู้นะครับคิดตั้ง mindset แล้วก็ไปหากลุ่มอยู่นะครับทดลองลงมือทำเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยนะครับผมก็จะไม่ค่อยโทษคนอื่นละนะครับจะโทษตัวเองซะมากกว่านะครับแล้วก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นนะครับนี่ก็คือจุดที่เปลี่ยนจากคนที่ไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็มาหาเงินออนไลน์ได้เนี่ยนะครับมีขั้นตอนยังไงบ้างมันไม่ง่ายนะก็บอกเลยว่ามันไม่ง่ายเพราะว่าถ้ามันง่ายเนี่ยใครๆก็รวยเต็มบ้านเต็มเมืองไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยการที่จะเป็นคนส่วนน้อยเนี่ยก็จะต้องทำอะไรที่มันแตกต่างจากชาวบ้านเขาต้องทำอะไรที่มันฝืนกระแสนะครับฝืนสภาพแวดล้อมที่เราเคยเป็นอยู่นะครับอันนี้เนี่ยก็ลองไปดูนะครับว่าเราจะเริ่มต้นตรงจุดไหนได้บ้างซึ่งผมก็แชร์ประสบการณ์ที่ผมมีนะครับก็หวังว่านะครับว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังท้อถอยนะครับแล้วก็ต้องการกำลังใจนะครับก็ผมบอกเลยว่าผมผ่านจุดนั้นมาแล้วนะครับโอเคครับก็พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ